ก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาไหมฮะผมนี่ก็เพิ่งเจอเมื่อวานก็มาเป็นเลขยาวๆเลยนะฮะปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะปลอมเป็นตำรวจใช่ไหมมาหลอกเราให้โอนเงินไปตรวจสอบอ้างว่าพัวพันกับสีเทาอะไรก็ว่ากันไปแต่รอบนี้คนทำเนี่ยเป็นตำรวจซะเองที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วที่น่าตกใจก็คือเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวฮะเอาลูกตัวเองมาทำเอาลูกติดมาทำแฟนลูกก็ชวนมาทำสุดท้ายพอจะโดนจับหนีไปบวชอยู่ที่ลำปางไม่รอดนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดมีคำสั่งถูกออกจากราชการไว้ก่อนแล้วด้วย นี่ฮะ เราไปดูภาพตอนที่บุกจับพันตำรวจโทบัณฑิตนะฮะหนีไปบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งอำเภองาวจังหวัดลำปางหนีไปจากเชียงใหม่นี่เป็นวินาทีที่ชุดสืบสวนก็เข้าไปบุกจับนะฮะ ตำรวจก็พาพันตำรวจโทบัณฑิตเนี่ยออกมาสึก เปลี่ยนจากผ้าเหลืองเป็นชุดไพรเวทแล้วก็อ่านหมายจับให้เจ้าตัวฟังต่อหน้าเจ้าอาวาสก่อนคุมตัวจากลำปางมาที่สภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ การบุกจับครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศเอาหมายสารไปค้นห้องพักสองที่ก็คือที่อาคารเอื้ออาทรป่าตันหนึ่งกับอาคารชุดบ้านเอื้ออาทรไนท์ซาฟารีด้านซ้ายมือนะฮะ ก็พบว่าเป็นจุดติดตั้งกระจายสัญญาณซิมบ็อกซิมบ็อกคืออะไรเป็นเครื่องที่กลุ่ม call center เอาไว้ใช้ติดต่อหาชาวบ้านหาเรานี่แหละเพื่อหลอกลวงเงินเขาบอกซิมบ็อกเครื่องเดียวเนี่ยโทรออกพร้อมกันได้ทีหนึ่งเป็นแสนแสนเบอร์ แล้วคุณผู้ชมที่เนี่ยเขาเจอซิมบ็อกสิบสองเครื่องคิดดูแล้วกัน คูณไปทีฮะมันจะโทรหลอกชาวบ้านได้กี่คนเอาไว้ปลอมเบอร์โทรว่าโทรมาจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ธนาคารทำให้ชาวบ้านประชาชนอย่างเราบางคนก็อาจจะหลงเชื่อไป ตำรวจไปจับเมื่อวานนี้คือนางสาววนัชพรอายุยี่สิบหกปีนายธีรวัฒน์อายุยี่สิบสองปีสองคนนี้วนัชพรกับธีรวัฒน์เป็นผัวเมียกัน มีสุวรรณลักษณ์อายุยี่สิบห้าปีแล้วก็แคทเป็นหญิงสาวหญิงสาวชาวเมียนมาไปดำเนินคดีตามกฎหมายคือสี่คนนี้ ทีนี้พอไปจับสี่คนนี้ตำรวจก็ขยายผลต่อจนรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือพันตำรวจโทบัณฑิต ส่วนพันตำรวจโทบัณฑิตพอรู้ว่าถูกออกหมายจับก็หนีไปบวช หลังจากนั้นก็ต่อรองขอเข้ามอบตัววันจันทร์นี้แต่ปรากฏอย่างที่เห็นนะฮะตำรวจภูธรภาคห้าเขาไม่ยอมนะเขาไปบุกจับคาวัดมาก่อนเลยแล้วก็พาตัวมาที่เชียงใหม่ จากการสอบปากคำพันตำรวจโทบัณฑิตปฏิเสธปฏิเสธว่าอะไรผมอ่ะ ไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่ข่าวออกไปแต่แรกนะเอาแล้วไม่ได้ทำเหรออ๋อไม่ใช่ผมเป็นผู้ร่วมกระบวนการอ้าว ก็คือแปลว่าเป็นคนทำนั่นแหละแต่ซัดทอดว่าทุนจีนเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ผมไม่ได้เป็นหัวหน้า ทีนี้ถามว่ากระบวนการทั้งหมดกับคนที่ถูกจับมาเมื่อวานสี่คนเป็นยังไงคุณผู้ชมมาไล่ไปพร้อมกัน เริ่มจากนางสาวแคท เป็นคนสัญชาติเมียนมาซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาใหม่ของพันตำรวจโทบัณฑิต ได้รับการติดต่อจากนายทุนคนจีนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านตามหน้าจอนะฮะให้เอาอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยมาวางในเชียงใหม่ทีนี้แคทก็เลยติดต่อหาพันตำรวจโทบัณฑิตช่วยหาห้องเช่าให้หน่อยจะได้วางอุปกรณ์เปิดเป็นศูนย์กระจายสัญญาณให้ ก็นัดไปรับเครื่องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จังหวัดพะเยาได้เงินมาด้วย แปดหมื่น เหตุการณ์นี้คือต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทีนี้คุณผู้ชมเห็นวนัชพรขวาสุดไหมวนัชพรคือลูกสาวแท้ๆของพันตำรวจโทบัณฑิต เห็นว่าเฮ้ย ลูกเลี้ยงลูกติดคือแคททำแล้วได้เงิน ขอฉันร่วมด้วยสิ โดยให้เอาเครื่องดังกล่าวเนี่ยไปติดตั้งไว้ในห้องเพิ่งจะเริ่มติดตั้งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็คือเดือนที่แล้ว ทีนี้พันตำรวจโทบัณฑิตอ้างว่าเป็นคนไปรับเครื่องซิมบ็อกมาไว้ในห้องของลูกสาวด้วยตัวเอง แต่ผมเนี่ยไม่รู้เลยนะ ว่ามันคือเครื่องที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไว้กระจายสัญญาณหลอกลวงประชาชนอ้าวแล้วคิดว่าอะไรล่ะคิดว่าเป็นเครื่องโทรศัพท์เอาไว้กระจายสัญญาณธรรมดาธรรมดาและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไงฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ แต่พยานหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยเขาก็ยอมรับเนื่องจากพยานหลักฐานมันชัดว่าเออเขาอยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็บอกว่าเขาขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปดูเรื่องของการติดตั้งว่ามันเป็นติดตั้งยังไงอะไรเงี้ยครับ
แหมพันตำรวจโทบัณฑิต
ที่เราสอบพยานหลักฐานทั้งหมด
ไม่รู้เลยเหรอ ว่ามันคือเครื่องอะไรคุณไปรับมาเองนะ
คือกลุ่มนี้สองแสนก็คือถ้าสำเร็จเขาจะได้เงินสองแสนก็บริหารจัดการ
คุณอยู่ในแก๊งนี้นะคุณจะไม่รู้จริงๆหรือ อ้าวไม่เป็นไรฮะ ตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
จ่ายเป็นก้อนคือเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนที่
พบว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือไม่ได้เป็นตัวการหลัก
สี่สิบเครื่องที่เราชุดเนี้ย
ก็คือพันตำรวจโทบัณฑิตเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าจริงๆ
สี่สิบเครื่องภายใน
แต่หัวหน้าเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
ก็
ซึ่งตำรวจได้แจ้งข้อหาและนำตัวพันตำรวจโทบัณฑิตไปฝากขังกับศาลจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ต่อไป
ที่เบื้องต้นที่เราที่ผมซักถาม
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลนะฮะเห็นว่ามีผู้ร่วมขบวนการอีก หนึ่งถึงสอง คนมีทั้งคนไทยมีทั้งคนจีนเดี๋ยวจะขออำนาจศาลออกหมายจับอีกครั้งแล้วเดี๋ยวตำรวจจะไปดูเสาสัญญาณที่แนวชายแดนเพื่อทำลายซิมม้าและบัญชีม้าควบคู่กันไปด้วย ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและสั่งให้พันตำรวจโทบัณฑิตออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตามพรบตำรวจแห่งชาติซึ่งเรื่องนี้อยู่ในดุลพินิจของผู้การจังหวัดเชียงใหม่ ก็โดนขนาดนี้ก็ต้องโดนให้ออกจากราชการไว้ก่อนอยู่แล้วแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ นี่นะฮะเด้งเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวต้องขยายผลต่อ เพราะอย่าลืมนะฮะ นี่แค่จุดเดียวที่เชียงใหม่ ที่อื่นล่ะจังหวัดอื่นล่ะกรุงเทพล่ะตามแนวชายแดนล่ะมีอีกไหมนะฮะแต่ที่เชียงใหม่คุณผู้ชม ตำรวจบอกนะฮะตอนนี้คนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่แค่ผู้สูงวัยคนเกษียณนักศึกษามหาวิทยาลัยดังในเชียงใหม่คุณผู้ชมสัปดาห์เดียวฮะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกมากกว่ายี่สิบราย
ก็คือกลุ่มนี้สองแสนก็คือถ้าสำเร็จเขาจะได้เงินสองแสนก็มาบริหาร
สูญเงินหลายล้านบาท
จ่ายเป็นก้อนคือเป็นค่าใช้จ่ายแต่ส่วนที่
หนึ่งในนั้นครับทางตำรวจยกตัวอย่างเนี่ย เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างตัวเป็นตำรวจซึ่งอ้างเป็นตำรวจปลอม
สี่สิบเครื่องทีละชุดเนี่ยเขาจะดำเนินการสี่สิบเครื่องภายใน
ขอตรวจสอบเงินในบัญชีมาละมุกเดิม บอกว่าเนี่ยน้องอ่ะไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายปรากฏเด็กปีสามคนนั้นหลงกลฮะเอาสลากของธนาคารออมสิน
เป็นพันเบอร์ ที่เบื้องต้นที่เราที่ผมซักถาม
ที่ผู้ปกครองฝากเงินเอาไว้ให้สี่ล้านกว่าบาท
แต่ยังไม่ได้สอบเป็นทางการ
ไปแจ้งความว่าทำสลากหายขอทำสลากใหม่แล้วเอาไปขายก่อนโอนเงินไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กว่าสี่ล้าน โอ้ยลูกเอ้ย เนี่ยนี่แค่รายเดียวนะแล้วเขาบอกยี่สิบรายรวมแล้วจะกี่ล้านเนี่ยฟังตำรวจฮะ
กลอุบายที่หลอกว่าเราบัญชีเราไปพัวพันกับ คดีสำคัญคดียาเสพติดคดีฟอกเงินคดีต่างๆเนี่ยนะครับต้องให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับโดยเฉพาะคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูงเนี่ยนะครับเกินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ ทุกพื้นที่เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับวันๆหนึ่งก็หลายสิบรายนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคห้า
คิดดูคุณผู้ชมที่ตำรวจเปิดเผยนี่คือแค่ที่เชียงใหม่ที่เดียวและสัปดาห์เดียวและเฉพาะนักศึกษายังยี่สิบราย
สองแสนก็คือ
ไหนจะผู้สูงวัยแล้วไหนจะจังหวัดอื่นๆ
เขาก็จะได้เงินสองแสนก็ บริหารจัดการ
มูลค่าความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมากมายมหาศาลเหลือเกินและทำให้คนไทยหลายคนจบชีวิตตัวเองมาแล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับนายกเศรษฐาทวีสินครับได้ออกมาโพสต์นะฮะว่าได้โทรศัพท์หารือกับนายกของกัมพูชาจับมือกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังให้ผบ.ตร.ของทั้งสองประเทศเนี่ยร่วมมือกันปราบปรามให้เห็นผลภายในหกสิบวันผมเริ่มนับเลยนะ วันนี้ยี่สิบกรกฎาคม หกสิบวันกรกฎาคมสิงหากันยายี่สิบกันยายนเจอกันฮะ เดี๋ยวผมจะมาตามต่อว่าตกลงแล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนายกเศรษฐาบอกเลย พร้อมจะบินไปกัมพูชาเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม ถ้าทำได้จริงๆผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยพร้อมที่จะชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีแล้วคะแนนของท่านนายกจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่คนไทยเบื่อมากเจอทุกวันแล้วก็มีคนโดนหลอกทุกวันจริงๆคุณผู้ชมฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ